ดีค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปชมกันที่บ้านริมสวนนะคะท่าอิฐค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน รัตนาธิเบศร์นะคะ มาจากบางใหญ่ ตอนนี้มาถึง แยกท่าอิฐแล้วนะคะ ซ้ายมือ ถ้าขวามือจะไปไซม้านะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าอิฐนะคะ ค่ะ เราเข้ามาในซอยท่าอิฐแล้วนะคะ ตอนนี้ซ้ายมือจะเป็นตลาดนะคะ ผ่านตลาดเข้ามาค่ะ แล้วก็ขวามือข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านมณียานะคะ ค่ะเราผ่านหมู่บ้านมณียามาแล้วนะคะ ตรงมามันจะเป็นคล้าย เป็นแยกอะค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เข้าไปนะคะ ที่จะสามารถทะลุออกราชพฤกษ์ได้นะคะ ค่ะนะคะขวามือจะเป็นมองไปจะเห็นบิ๊กซีนะคะ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ค่ะ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะ ก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณ 200 เมตรนะคะ จะเห็นหมู่บ้านอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ค่ะ เราเข้ามาแล้วเลี้ยวเข้ามาจากหน้าหมู่บ้านนะคะ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 100 เมตรนะคะ บ้านเลขที่ 98/71 จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะค่ะหลังนี้นะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ เนื้อที่ 23 ตารางวา ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ อันนี้ด้าน หน้าบ้านนะคะ จะสามารถจอดรถได้1คันนะคะ ค่ะ และนี้ด้านในตัวบ้านนะคะ ทางเจ้าของบ้านก็ปูกระเบื้องทำหลังคาตรงที่จอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถจอดรถในร่มได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พื้นที่ด้านหน้าบ้านก็หน้ากว้างประมาณ 5 เมตรนะคะ ค่ะ อันนี้ด้านในตัวบ้านนะคะ อันนี้ก็จะมีแอร์ให้แถมแอร์ให้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ ด้านจะเป็นครัวนะคะ ทางด้านหลังบ้านค่ะ ครัวจะขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ปูกระเบื้อง มีซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนลูกค้าก็สามารถ ต่อเติมฝ้าได้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ครัวก็เข้ามาทำความสะอาดนิดหน่อย ก็พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ค่ะ ติดกับครัวนะคะ ก่อนขึ้นชั้น2ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ค่ะนี่ก็มีฝักบัวอาบน้ำค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมทางด้านชั้น2กันนะคะ ค่ะขึ้นมาก็จะเป็น2ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางนะคะ ค่ะอันนี้ห้องนอนทางด้านขวามือนะคะ ค่ะอันนี้เจ้าของบ้านก็แถมแอร์ด้วยนะคะ ค่ะออกมาก็จะเป็นห้องน้ำทางด้านขวามือนะคะ นี่จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องค่อนข้างกว้างค่ะ ค่ะและนี่เป็นภาพหน้าบ้านนะคะ ถนนในซอยค่ะ อันนี้จากหน้าบ้านออกไปปากซอยนะคะนิดเดียวประมาณ100 เมตรค่ะถึงถนนเมนเลี้ยวซ้ายออกไปนะคะจะ ประมาณ300 เมตรออกถนนราชพฤกษ์เลยค่ะและสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ในโซนเมืองราคาไม่ถึง2 ล้านนะคะ สามารถเดินทางขึ้นรถไฟฟ้าได้ใกล้ทีเดียวค่ะก็หลังนี้ แนะนำนะคะอาจจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่ะขอบคุณค่ะ